การปกครองสมัยนี้แปลกดี กลับไปเหมือนเรื่องเก่า กดให้ประชาชนรับผิดชอบหมด ตอนนี้ คนที่เดือดร้อนคือข้าพเจ้าเอง เดือดร้อน ท่านรองนายก มาบอกว่าทรงเป็นซูเปอร์ซีอีโอ เราใช้คำอะไรจะไม่ได้นะ แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นซูเปอร์ซีอีโอ เราก็ ลงท้าย เราก็รับผิดชอบทุกหมดทั้งหมดประชาชนทั้งประเทศ โยนให้พระเจ้าอยู่หัวรับผิดชอบหมด ซึ่งผิดรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่รับผิดชอบอะไรเลย นี่ ท่านแถวนี้ก็เป็นนักกฎหมาย นักกฎหมายก็บอกพระเจ้าอยู่หัวไม่รับผิดชอบอะไรเลย ตกลง เรา ไม่รับผิดชอบประเทศชาติเมืองไทยไม่มีใครรับผิดชอบเลย ใครจะรับผิดชอบ ก็ไอ้นี่ลำบากอย่างนี้ แต่ว่าเชื่อว่าท่านพูดเล่น ท่านรับผิดชอบ ในที่สุดท่านก็ต้องรับผิดชอบ สองพันห้าร้อย คน แล้วก็ สองพันห้าร้อย คนท่านก็ต้องตอนนี้จะต้องไป ไปถามท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ว่า จำแนกออกเป็นยังไงไอ้ สองพันห้าร้อย คน เราจำแนกไปจากแนกมาประ ประกาศให้ประชาชนทราบประกาศให้ชาวต่างประเทศทราบไอ้ สองพันห้าร้อย คน ไม่ไม่กี่คน ที่ท่านรับผิดชอบ ที่ ที่ตำรวจทหาร แถวเนี่ย รับผิดชอบ หรือว่าได้ ได้ยิงได้ฆ่าเอง ไม่ ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงร้อย เราก็ ที่เตือนอย่างนี้จะได้หายเครียด คนที่เครียดที่สุดในที่นี้ก็คือรองนายก เราไม่บอกว่ามันรองนายกไหน เหมือนข่าวนะว่าละข่าวรองนายกได้พูดไว้อย่างนั้นอย่างนี้เราไม่เราไม่รู้ว่ารองนายกอะไรมาไม่ตอนปลายข่าวนั่นนะรองนายกชวลิต คือ เมืองไทยเดี๋ยวนี้พูดอะไรเป็นปริศนาเลย นั่นก็ ที่ ลำบากแต่รองนายกสมนิตอย่างนี้หายเครียดนะ ไม่งั้นตอนต้นมา ทำ ทำ ทำทำหน้าอย่างนี้ ดูในทีวีมันทำหน้าอย่างนี้ตลอด ก็เลยทำให้ เราเดือดร้อนอ่ะ ดูแล้ว รัฐบาล รัฐบาลของพระพระบาท พระเจ้าอยู่หัว นะ เขาเขาพูดอย่างนั้นก็นี่ เมื่อวานนั้นตอนเช้าก็บอกรัฐบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรารับผิดชอบหมด เราน่า น่าจะมีหน้าบึ้งเหมือนท่าน ท่านรองนายก แต่ไม่เป็นไร เราเราไม่ ไม่เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ฉะนั้นก็ ท่านยิ้มนั่นแหละดีแล้ว ยิ้มแล้วก็จะได้ ปรึกษาหารือกัน ทุกฝ่าย ตรงนี้มีท่านองค์มนตรี ท่านองค์มนตรีต่างๆท่านก็ขัดคอรัฐบาล ท่านขัดคอรัฐบาลผ่านพระเจ้าอยู่หัว คือท่านไม่ท่านไม่รับผิดชอบอะไร ดู ดูรัฐธรรมนูญ
จบการถ่ายทอดข่าว
ผู้ที่รับผิดชอบ
ในเครือกอง
คนเดียวก็คือ
คุณมสองเสนอข่าว
ท่าน
ต่อไปเป็น
รัฐบุรุษ
วันพรุ่งนี้ครับ
ท่านรัฐบุรุษรับผิดชอบเพราะว่า เวลามี มี องคมนตรีใหม่มา ท่านเป็น ผู้ ผู้รับสนอง ไม่ใช่นายก คนส่วนมากเข้าใจว่าตั้ง องคมนตรี ต้องเป็น ต้องเป็นนายก
วัดวังสะอาด
รับสนองไม่ใช่
โครงการศรัทธาพระป่ามหา
ท่าน
สอง
ท่านประธานองคมนตรีรับสนอง
ละหนึ่งพันบาท
ซึ่งก็เพราะว่าเกี่ยวข้องกับ
นิธิของวัด
รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขาว่าอย่างนั้น
อำเภอ
ปกติรับผิดชอบรัฐธรรมนูญแถวนั้น
ร่วมบุญได้ที่พระอาจารย์สุเทพ
ก็ เป็นเรื่อง
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสอง
แปลกอ่ะ คือว่า
ศูนย์หนึ่ง
เมืองไทยนี่ประหลาด
ศูนย์เก้า
วิธีปกครอง
และที่สถานีวิทยุ
แต่ยังไงก็ตาม
สามพระองค์แห่งนี้
นายกรับผิดชอบทุกอย่าง ถ้ารับผิดชอบทุกอย่าง ก็ต้องยอม
เจริญศรัทธาตำบล
รับการตำหนิ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
คือถ้าถ้าจะรับผิดชอบ
พระสักยมุนีศรี
ทุกอย่างผมอย่างหนึ่งคนเดียว
ได้ที่
อย่าว่าผมสั่งคนเดียว
วัดท่าข้าม
ก็
ศูนย์หนึ่ง
ถ้าเป็นอย่างนั้น
หนึ่งสอง
คนก็ชี้คนเดียว
หนึ่งหกห้าศูนย์
นะ
สามหนึ่ง
ถ้า ถ้ารับผิดชอบคนเดียวก็คนก็ชี้คนเดียว ฉะนั้นก็
ขอเชิญ
ก็เป็นเป็นของที่ธรรมดา
ซื้อหนังสือกัน
แต่ถ้าทำดี
ของพระไตรปิฎก
ถ้าทำดีเรียบร้อยทุกคนได้รับประโยชน์
เขตบึงกุ่ม
ทั้งหมดทุกคนได้รับประโยชน์
วันอาทิตย์ที่สี่มกราคม
แล้วก็ ตัวเองก็ได้รับประโยชน์
เจ็ด
เพราะว่า
สิบสามนาฬิกา
ทำอะไรรับผิดชอบ
อย่างได้ที่
สิ่งที่ทำ
อาจารย์มนตรา
ดี
ตากาโร
ก็โก้เลยคนรับผิดชอบในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง
สองหกห้าถึงหก
อันนี้ที่ที่สำคัญ
สี่หก
ฉะนั้น
ห้าหก
ไม่ต้องโกรธ
สายปนคลอง
ต้องภูมิใจ
สี่หก
ฉะนั้น
หก
ไม่ต้องโกรธ
สายปนคลอง
ต้องภูมิใจ ไม่ ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงร้อย เราก็ ที่เตือนอย่างนี้จะได้หายเครียด คนที่เครียดที่สุดในที่นี้ก็คือรองนายก เราไม่บอกว่ามันรองนายกไหน เหมือนข่าวนะว่าละข่าวรองนายกได้พูดไว้อย่างนั้นอย่างนี้เราไม่เราไม่รู้ว่ารองนายกอะไรมาไม่ตอนปลายข่าวนั่นนะรองนายกชวลิต คือ เมืองไทยเดี๋ยวนี้พูดอะไรเป็นปริศนาเลย นั้นก็ ที่ ลำบากแต่รองนายกชวลิตอย่างนี้หายเครียดนะ ไม่งั้นตอนต้นมา ทำ ทำ ทำทำหน้าอย่างนี้ ดูในทีวีมันทำหน้าอย่างนี้ตลอด ก็เลยทำให้ เราเดือดร้อนอ่ะ ดูแล้ว รัฐบาล รัฐบาลของพระพระบาท พระเจ้าอยู่หัว เขาเขาพูดอย่างนั้นก็นี่ เมื่อวานนั้นตอนเช้าก็บอกรัฐบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรารับผิดชอบหมด เราหน้า น่าจะมีหน้าบึ้งเหมือนท่าน ท่านรองนายก แต่ไม่เป็นไร เราเราไม่ ไม่เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ฉะนั้นก็ ท่านยิ้มนั่นแหละดีแล้ว ยิ้มแล้วก็จะได้ ปรึกษาหารือกัน ทุกฝ่าย ตรงนี้มีท่านองค์มนตรี ท่านองค์มนตรีต่างๆท่านก็ขัดคอรัฐบาล ท่านขัดคอรัฐบาลผ่านพระเจ้าอยู่หัว คือท่านไม่ท่านไม่รับผิดชอบอะไร ดู ดูรัฐธรรมนูญ
จบการถ่ายทอดข่าว
ผู้ที่รับผิดชอบ
ในเครือกอง
คนเดียวก็คือ
คุณมสองเสนอข่าว
ท่าน
ต่อไปเป็น
รัฐบุรุษ
ลาวันพรุ่งนี้ครับ
ท่านรัฐบุรุษรับผิดชอบเพราะว่า เวลามี มี องคมนตรีใหม่มา ท่านเป็น ผู้ ผู้รับสนอง ไม่ใช่นายก คนส่วนมากเข้าใจว่าตั้ง องคมนตรี ต้องเป็น ต้องเป็นนายก
วัดวังสะอาด
รับสนองไม่ใช่
โครงการศรัทธาพระป่ามหา
ท่าน
สอง
ท่านประธานองคมนตรีรับสนอง
ละหนึ่งพันบาท
ซึ่งก็เพราะว่าเกี่ยวข้องกับ
ที่ของวัด
รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขาว่าอย่างนั้น
อำเภอ
ปกติรับผิดชอบรัฐธรรมนูญแถวนั้น
ร่วมบุญได้ที่พระอาจารย์สุเทพ
ก็ เป็นเรื่อง
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสอง
แปลก คือว่า
ศูนย์หนึ่ง
เมืองไทยนี่ประหลาด
ศูนย์เก้า
วิธีปกครอง
และที่สถานีวิทยุ
แต่ยังไงก็ตาม
สามพระองค์แห่งนี้
นายกรับผิดชอบทุกอย่าง ถ้ารับผิดชอบทุกอย่าง ก็ต้องยอม
เจริญศรัทธาตำบล
รับการตำหนิ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
คือถ้าถ้าจะรับผิดชอบ
พระสักยมุนีศรี
ทุกอย่างผมอย่างหนึ่งคนเดียว อย่าว่าผมสั่งคนเดียว
วัดท่าข้าม
ก็
ศูนย์หนึ่ง
ถ้าเป็นอย่างนั้น
หนึ่งสอง
คนก็ชี้คนเดียว
หกห้าศูนย์
นะ ถ้า ถ้ารับผิดชอบคนเดียวก็คนก็ชี้คนเดียว ฉะนั้นก็
ขอเชิญ
ก็เป็นเป็นของที่ธรรมดา
ซื้อหนังสือกัน
แต่ถ้าทำดี
พระไตรปิฎก
ถ้าทำดีเรียบร้อยทุกคนได้รับประโยชน์
เขตบึงกุ่ม
ทั้งหมดทุกคนได้รับประโยชน์
วันอาทิตย์ที่สี่มกราคม
แล้วก็ตัวเองก็ได้รับประโยชน์
เจ็ด
เพราะว่า
สามนาฬิกา
ทำอะไรรับผิดชอบ
อย่างได้ที่
สิ่งที่ทำ
อาจารย์มนตรา
ดี
ตากาโร
ก็โก้เลยคนรับผิดชอบในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง
ห้าถึงหก
อันนี้ที่ที่สำคัญ การปกครองสมัยนี้แปลกดี กลับไปเหมือนเรื่องเก่า กฎให้ประชาชนรับผิดชอบหมด ตอนนี้ คนที่เดือดร้อนคือข้าพเจ้าเอง เดือดร้อน ท่านรองนายก มาบอกว่าทรงเป็นซูเปอร์ซีอีโอ หรือใช้คำอะไรจำไม่ได้นะ แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นซูเปอร์ซีอีโอ เราก็ ลงท้าย เราก็รับผิดชอบทุกหมดทั้งหมดประชาชนทั้งประเทศ โยนให้พระเจ้าอยู่หัวรับผิดชอบหมด ซึ่งผิดรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่รับผิดชอบอะไรเลย นี่ ท่านแถวนี้ก็เป็นนักกฎหมาย
ที่จะได้ฟังจบลงไปแล้ว
นักกฎหมายก็บอกพระเจ้าอยู่หัวไม่รับผิดชอบอะไรเลย
จาก
ตกลง เรา ไม่รับผิดชอบประเทศชาติเมืองไทยไม่มีใครรับผิดชอบเลย
ที่
ใครจะรับผิดชอบ
สถานีวิทยุกองพลทหารที่สองรักษาพระองค์ต่อจาก
ก็ไอ้นี่ลำบากอย่างนี้
ข่าวจากสถานี
แต่ว่าเชื่อว่าท่านพูดเล่น ท่านรับผิดชอบ ในที่สุดท่านก็ต้องรับผิดชอบ สองพันห้าร้อย คน แล้วก็ สองพันห้าร้อย คนท่านก็ต้องตอนนี้จะต้องไป ไปถามท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ว่า จำแนกออกเป็นยังไงไอ้ สองพันห้าร้อย คน เราจำแนกไปจากแนกมาประ ประกาศให้ประชาชนทราบประกาศให้ชาวต่างประเทศทราบว่าไอ้ สองพันห้าร้อย คน ไม่ไม่กี่คน ที่ท่านรับผิดชอบ ที่ ที่ตำรวจทหาร แถวเนี่ย รับผิดชอบ นึกว่าได้ ได้ยิงได้ฆ่าเอง